อืม ตัวนี้โดนครับ ตัวใหญ่ครับ นี่นะครับ สองแต้มนะครับ เพราะว่ามันหาเหยื่อไม่ได้แล้วผมจะเอาจิ้งหรีด เสียบไว้อย่างนี้เลยนะครับตรงนู้นอีกนะครับ ผมวางไว้แค่สามอันนะ ให้ให้มันดิ้นได้อยู่อย่างนี้นะ นี่นะครับ มันมันครับวันนี้ แจ่มครับแจ่ม เพิ่งเคยเพิ่งเคยทำนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ ชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับรู้รับชมคลิป นี้เนาะ อ่าวันนี้ก็อยู่กระท่อมเหมือนเดิมครับ วันนี้มา ที่นาที่สวน อ่ากระท่อม กระท่อมตรงนี้นะครับ ที่เก่าที่เดิม เพราะว่าจะพา ทุกคนมาวางกับดักดูครับ วันนี้ วันนี้ผมจะวางกับดักกบ ลองดูว่ามันจะ ติดไหม วางกับดักกบ จากที่กับดักที่เราเคยวางแต่หนูแล้วคราวนี้ผมเห็นกบไว้แล้วลองลอง จะจะไปลองดูครั้งแรกครับ ครั้งแรกว่ามันจะติดไหมนะ เหยื่อเนี่ยก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือน ลองเอาเหยื่อไส้เดือนดูก่อนครับเพราะว่ามันหาอะไรไม่ได้ช่วงนี้ก็มีแต่ไส้เดือนละ ได้ไม่ได้ก็ลองติดตามดูเนาะ ลองดูครับ ว่ามันจะติดไหม ตอนนี้ก็ห้าโมงหน่อยๆครับ เหยื่อนี่จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ อืม นี่นะครับทุกคน ไส้เดือนนี่ผมจะปักไว้ตรงกลางครับให้ให้มันดิ้นได้อยู่อย่างนี้นะ นี่นะครับมันยังดิ้นได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกันครับยังไม่เคยลองครับ ต้องลองดูครับว่ามันจะติดให้ไหม เพราะว่าผมยังไม่เคยทำนะ ครั้งแรกครับ นี่นะครับหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้สอง สามตรงนู้นอีกนะครับ ผมวางไว้แค่สามอันนะ อ่าเดี๋ยวคอยลุ้นกันไปครับ หนองก็เป็นหนองเล็กๆครับหนองไม่ใหญ่ ใส่แค่สามอันพอเนาะเราลุ้นกันไปครับว่ามันจะติดไหมมันจะได้ผลไหม ตอนนี้ก็ยังไม่มืดนะครับทุกคน อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นข้างๆกระท่อมนะครับเป็นสวนมะขาม เอ่อมีบางท่าน เอฟ ซี บางท่านบอกมาบอกว่าให้ไปยิงหนูให้ดูหน่อย ก็จะเป็นคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็จะพาทุกคนไปนั่งห้างยิงหนู คลิปนี้ยังไปไม่ทันนะครับ ดูคลิปหากินแบบบ้านๆไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าจะพาไปยิงหนูครับยิงหนูด้วยหน้าไม้นะ หากับข้าวตอนเช้าครับไปครับ อ่า นี่นะครับ ได้อีกแล้วครับ อ่า โดนอีกแล้วครับทุกคน นี่นะครับ ได้เยอะขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกับดักของเราด้วยนะครับ จะ เดินไปเรื่อยๆก็ไป ก็จะ ไปดู กับดักของเราด้วยถ้าว่ามัน มันจะติดไหม แล้วก็รอบเช้าอีกรอบนึงนะ ไปดูรอบดึกนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สาม จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ อ่ะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับทุกคน ถ้าไม่ติดก็ตอนเช้าค่อยมาดูอีกทีนะ โอ้ยังเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ มดเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไปดูอีกสองอันนี้นะครับทุกคน โอ้โหโดนครับทุกคนโดนครับ โดนครับ โอ้โห โอ้มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ โอ้โห โอ้อีกตัวยังโดดอยู่นะครับทุกคน โอ้โห วิ่งลงน้ำเลยครับ นี่นะครับ อืมมันมันครับวันนี้ แจ่มครับแจ่ม เพิ่งเคยเพิ่งเคยทำนะครับ เพิ่งเคยทำรอบแรกนะครับโอ้โห ใช้ได้เลยครับ นี่นะครับ อืม หนึ่งแต้มแล้วนะครับ แต้มที่สองอยู่นี่นะครับทุกคน แต้มที่สองอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับแต้มที่สองครับ อือ เยี่ยมครับ อ่านี่นะครับทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห เพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับทุกคน โอ้โหไม่คิดว่าจะเจอไม่ไม่คิดว่าจะได้อย่างนี้ครับเยี่ยมครับ นี่ครับ ได้สองแต้มนะครับ อ่า นี่ อืมมันหมานครับ อยู่อยู่โน่นอีกแต้มหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาออกมาก่อนนะ สองแต้มนะครับ เยี่ยมครับ สองตัวครับ สองแต้มมันมานครับ คราวนี้เหยื่อหมดผมจะเอาเหยื่ออะไรใส่อีกเนาะ น่าจะเป็นจิ้งหรีดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเอาจิ้งหรีดมาใส่ดูนะ เดี๋ยววางไว้ ที่เดิมมานั่นนะครับ นี่นะครับ ผมวางไว้อีกนะครับเป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับคันนี้ คราวนี้เป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ มาวางไว้ ฝั่งนู้นอีกอันนึง แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้อีกอันนึงครับเนี่ย ที่ที่ว่ามันติดสองตัวเนี่ยเนาะ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะครับ อ๋อ ทุกคนครับ แจ้งแล้วเนาะ ไปครับไปดูกับดักของเราเนาะ จะเก็บของก่อนนะครับ ไปครับ ไปดูกับดักของเราครับ ว่าจะติดให้ อีกไหม เมื่อคืนได้มาสองแล้วครับ โดนไม่โดนนะ จะติดให้อีกสักตัวไหมเนาะ นานครับโดนอีกครับ ทุกคนครับ โดนครับ โอ้ย ตัวนี้เหยื่อหายครับ โอ้ยเอาเหยื่อไปกินมีรอยเอาเหยื่อไปกินนะครับเนี่ย เหยื่อหายครับทุกคน แต่ไม่ลั่นนะครับ โดนนี่หนึ่งแต้มนะครับ นี่นะครับ อืมมันมันครับ ฝั่งโน้นไม่เหยื่อหายเหมือนกันครับ ฝั่งโน้นก็เหยื่อหายนะ อืม ตัวนี้โดนครับ ตัวใหญ่ครับ สามแต้มครับ นี่นะครับ นี่ ผลงานเมื่อคืนครับ ได้สองตัว อันนี้ได้เพิ่มมาอีก หนึ่งตัวนะครับ ตัวมันๆครับ เพิ่งเคยทำครั้งแรกครับ ถ้าคนไหนอยากลองทำก็ลองลองลองทำดูได้เลยนะครับได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่า นี่นะครับ มันมานครับวันนี้ ได้สามตัวนะครับ อีก อยู่ในถุงนี่อีกสองนะ นี่นะครับ ก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านเลยครับที่เข้ามารับดูรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้ผม ตลอดมานะ ขอขอบพระคุณมากนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าผ่านครับก็ได้ไป สามแต้ม สามแต้ม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ